สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ นำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ นำเชียร์พารวย คลิปนี้จะพาพี่น้อง FC ครับผม ตามต่อแนวทางเลขลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลีครับพี่น้องเนาะ กับผู้ใหญ่ลึกลับครับผม เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม งวดวันที่ 19 กรกฎาคมเด้อครับพี่น้องครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับผม ครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ 19 กรกฎาคมครับ นำเชียร์พารวยกะนำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับ เจ็ดแปด ห้าหกสำนักเลยเด้อครับผม ก็คือว่าไล่เลี่ยงมาครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นปู่ลพบุรี พ่อบางพีครับผม พ่อเจริญศิลป์ ปู่ขุนผีพร เซียนกระทุ่มแบนครับผม ครับแนวทางเลข ของพี่ประกายครับผม ครับ นี่แหละครับผม ห้าสำนักแล้วครับพี่น้องเนาะ จึงได้พี่น้อง FC ก็เก็บเป็นข้อมูลไว้เด้อครับผม นี่ก็เป็นอีกสำนักหนึ่งครับผมที่พลาดบ่ได้ครับผม เผลอบ่ได้ก็คือลาวพัฒนาครับ ผู้ใหญ่ลึกลับ แล้วก็พี่สาวเกาหลีครับผม ครับก็เป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะครับผม เพิ่นก็หลุดไปประมาณสามงวดแล้วเด้อครับผม ครับ จังใดก็มาตามกันต่อเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ สู้กันต่อครับ ลาวพัฒนากับ พี่สาวเกาหลีและผู้ใหญ่ลึกลับครับ เก็บเป็นข้อมูลไว้ครับผม อีกสำนักหนึ่ง ครับ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังตัวเลขลาวพัฒนากับ พี่สาวเกาหลีกับผู้ใหญ่ลึกลับ นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณพี่สาวเกาหลีเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยครับผม ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ครับ ไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับผมว่า งวดนี้พี่สาวเกาหลีเพิ่นให้วิ่งตัวใดครับผม แล้วก็ ผู้ใหญ่ลึกลับเพิ่นให้แนวทางเลขจับคู่เป็นตัวใดครับพี่น้องเนาะ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม พิจารณากันเลยครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา พี่สาวเกาหลีและลาวพัฒนาผู้ใหญ่ลึกลับครับ งวดวันที่ 19 กรกฎาคมครับ พี่สาวเกาหลีเพิ่นให้วิ่งบนล่าง 4 กับ 7 ครับผม 4 กับ 7 ครับ สำหรับผู้ใหญ่ลึกลับเพิ่นกะมีวางตัวเลขให้จับคู่บนล่างเด้อครับผม งวดนี้หน่อยหางครับพี่น้องเนาะครับผม ติดไว้จักหน่อยก็ดีครับ 42 48 49 72 78 79 ครับผม 72 78 79 ครับ สำหรับตัวเน้นบ่ครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสักครู่เด้อครับผม ครับ สำหรับตัวเน้นก็คือ 49 กับ 79 ครับพี่น้องครับผม 49 79 ครับ นี่แหละครับผม ลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลีงวดนี้เพิ่นก็จะมีการปรับปรุงสูตรนิดหน่อยครับพี่น้องเนาะ ครับเพื่อให้พี่น้อง FC ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ บ่อยากให้เผลอให้พลาดครับผม ผู้ใหญ่ลึกลับเพิ่นก็จับให้แค่ อย่างละ3หางเท่านั้นเด้อครับผม 42 48 49 72 78 79เน้น 49 79ครับผม ครับก็ได้หมดเลยได้อครับผมเนาะเพิ่นบ่เน้นก็ถือว่าโดดเด่นคือกันครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกัน ลาวพัฒนาครับ สองสำนักนี้ครับผม นี่นะครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องครับเป็นแนวทางเบิ่ง ครับ4กับ7ครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลีครับผม เลขวิ่งครับ ก็พลาดไปประมาณ3งวดแล้วเด้อครับผมยังไงก็มาสู่กันไหมครับพี่น้องเนาะตามกันต่อครับ ระวังเบิ่นเด้อครับพี่น้องกันไว้แน่ก็ดีครับผม พอดีเพิ่นก็ได้ว่างเลขเบิ่นให้ก็ให้อยากแล้วให้ระวังแน่ครับผมเถื่อวันพุธ4477ครับพี่น้องครับ พิจารณาเบิ่งเอา ครับแนวทางที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอครับผม ครับปูลพบุรีครับผม เพิ่นก็ ระวังให้ดีครับพี่น้องเนาะเลข ล่างหรือว่าเลขมาครบบนล่างของปูนี่ครับ เพิ่นก็ถือว่าเดินดีครับผมแต่ว่างวดว่างหันกันพลาดไปครับผม เอา ลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลี ครับกับผู้ใหญ่ลึกลับงวดนี้จะแตกไหมครับพี่น้องเนาะ ครับไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับผม นี่แหละครับ4กับ7เด้อครับผมวิ่ง บนล่าง ครับ จับคู่ก็จะมี42 48 49 72 78 79ครับผม เน้น49และ4 79 49และ79ครับ4กับ7มากกับเฮ่แล้วครับพี่น้อง กอดข้อกันอีกบ่ล่ะครับ ระวังเด้อครับผม เอา ลองเบิ่งครับผม สู่กันต่อครับ แนวทางลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลีครับ ขอให้มาเด้อครับผมงวดนี้ครับ เพิ่นก็หลุดไป3งวดแล้วครับพี่น้องเนาะจังใดกับงวดนี้งวดที่4ครับขอให้เดินดีครับผม ครับท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะ ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งครับ 2 ทุ่มครึ่งวันที่ 19 กรกฎาคมนี่แหละครับพี่น้องเนาะครับจังไดก็เก็บเป็นข้อมูลไว้ครับผมหลายๆสั้นหลายๆเซียนหลายๆสำนักครับผมที่นำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับขอให้เป็นโชคเป็นลาภกับพี่น้อง FC เด้อครับผม ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง ครับก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลีและผู้ใหญ่ลึกลับครับ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทาง ครับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับ เลขวิ่งของพี่สาวเกาหลีครับและก็ผู้ใหญ่ลึกลับครับ จังใดก็นี่แหละครับพี่น้องเนาะ สู่กันต่อตามกันต่อครับผม ครับปิดท้ายคลิปด้วยแนวทางเลขวิ่งของพี่สาวเกาหลีและก็ผู้ใหญ่ลึกลับอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับ นี่แหละครับผม ลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลีครับ 19 กรกฎาคม วิ่งบนล่าง 4 กับ 7 ครับ 4 กับ 7 แล้วก็ในส่วนเลขจับคู่แนวทาง แนวทางลาวพัฒนาผู้ใหญ่ลึกลับครับผม บนล่างก็จะมี 42 48 49 72 78 79นี่แหละครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องครับ เน้น 49 และ 79 ครับ ลาวพัฒนาผู้ใหญ่ลึกลับ นะครับผม เอาพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องเนาะครับ นี่ก็ขอให้พี่น้อง FC โชคดีครับผม สวัสดีครับ